สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube คุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ป้ามีข่าวดีมาบอกค่ะ เป็นประกาศเกี่ยวกับการ AirDrop เหรียญ Songbird หรือ เอส จี บี นะคะ ก็เป็นข่าวดีจากทาง Bitkub นะคะ ที่ป้าจะมาแจ้งข่าวให้กับสมาชิกทุกท่านนะได้รับทราบค่ะ Bitkub รองรับการ AirDrop เหรียญ Songbird หรือตัวย่อ เอส จี บี ของ The Flare Network ที่จะเป็นการแจกเหรียญ Songbird ให้ฟรีๆเลยนะคะสำหรับใครก็ตามที่มีเหรียญ XRP ณ วันที่ สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกานะ คือใครมีเหรียญณตอนนั้นนะ ต้องย้อนกลับไปนะคะ ย้อนกลับไปทบทวนดูว่าเรามีเหรียญก่อนวันที่ สิบสอง ธันวา สองห้าหกสาม เวลา เจ็ดโมงเช้าหรือเปล่านะคะ ถ้าเรามีนะคะ ทางบริษัทเขาก็จะทำการ snapshot ไว้นะ แล้วก็จะแจกจ่ายเหรียญให้เราอีกทีนึงนะคะ โดยในรายละเอียดต่างๆก็ยังมีไม่มากเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง Bitkub ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีหมายเหตุสำคัญด้วยค่ะ Bitkub แจ้งว่าการสนับสนุน AirDrop นี้จะไม่รับประกันการซื้อขาย เอส จี บี และทาง Bitkub ก็ไม่ได้รับประกันการ list เหรียญแต่อย่างใดตามนโยบายภายในของทาง Bitkub นะคะ การ AirDrop เหรียญ Songbird หรือ เอส จี บี จะให้กับผู้ที่ถือเหรียญ XRP ณ วันที่ สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือไอหรือเอาง่ายๆเลยก็คือ สิบสอง ธันวาปีที่แล้วนะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาเท่านั้นนะคะ ซึ่งทางบริษัทเขาได้ทำการ snapshot ไว้นะคะ หรือบันทึกไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไปตามเงื่อนไขของผู้ที่สร้างเหรียญนั่นเองนะคะ Bitkub ไม่ใช่เป็นคนที่กำหนดนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็รอฟังข่าวดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราจะได้รับสัดส่วนเป็นอย่างไร ส่วนแบ่งเป็นอย่างไรนะคะ อัตราการจ่ายเหรียญ เอส จี บี ต่อเหรียญ XRP จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรารอติดตามข่าวนะคะ ถ้าป้าได้ข่าวก็จะมาแจ้งให้ทราบโดยด่วนๆเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคนที่มีเหรียญ XRP อยู่ในมือนะ ก่อน ก่อนวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาเนาะ เอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ พบกับคุณป้านักลงทุนได้ในหลายช่องทางค่ะ ก็จะมี Facebook ส่วนตัวชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ คุณป้านักลงทุน FANPAGE Facebook นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะ แล้วก็มีเอ่อ Blogspot นะคะ ก็ชื่อว่าคุณป้านักลงทุน คุณป้า Forex นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ